สวัสดีครับพ่อแม่น้องครับ วันนี้ใบตึกเจีย CHANNEL มาอีกแล้วครับ EP ต่อไปนะครับ EP 4นะครับวันนี้วันที่ 10 มกราคม 2566 นะครับ หลังจากปลูก ข้าวโพดไปแล้ว นะครับ7 มื้อ นะครับปลูกวันที่ 3 มกราคม 66นะครับวันนี้วันที่ 10นะครับข้าวโพดเริ่มงอกขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง ครับเริ่มงอกเป็นใบ หนึ่งใบนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ EP นี้ก็คือเมื่อข้าวโพดงอกขึ้นมาแล้วนะครับเราก็ต้องฉีดยาควบคุมแมลงนะครับ ยาควบคุมแมลงยาฆ่าหนอนพวกหนอนชอนใบ นะครับฉีดเพื่อป้องกันบ่ให้หนอนมันขึ้นมากินใบอ่อนนะครับถ้าควบคุมหนอนบ่ได้คือจบนะครับในการปลูกข้าวโพดนะครับเพราะฉะนั้นข้าวโพดขึ้นมาปุ๊บนะครับ มันงอกโผล่ออกมาพ้นดินนะครับเราเตรียมพร้อมเลยนะครับในการฉีดยาฆ่าแมลงนะครับยาฆ่าหนอน นะครับ ครับในส่วน ยาที่ผมใส่นะครับฆ่าหนอนฆ่าแมลงในตัวนี้นะคืออาบาเมกตินนะครับ ผมใส่ใน20 มิลลิลิตรนะครับต่อน้ำ1ถังก็คือถัง20 ลิตรนะครับ นี่คือใส่ถังตัวนี้นะครับ ถังฉีดพ่นนะครับ กับอาบาเมกติน 20 มิลลิลิตรเนี่ยผมก็จะมีถ้วยตวงเอาไว้นะครับ ฉีดเอาไว้นะครับ20 มิลลิลิตร นะครับต่อน้ำ1ถังนะครับ ครับผมก็จะตวงใส่นี่นะครับ20 มิลลิลิตรนะครับ เทใส่น้ำเทใส่ถัง นะครับ แค่นี้นะครับ ก็จะตักน้ำใส่นะครับ ใส่ให้เต็มถังเลยครับ ปลูกข้าวโพดมาแล้ว10 มื้อนะครับ วันที่3 เอ้ย7 มื้อนะครับวันที่3 มกราคมวันนี้วันที่10แล้วก็เริ่มงอกขึ้นมาให้เห็นแล้วนะครับ ประมาณ 30-40% นะครับที่งอกขึ้นมา เราก็ต้องเตรียมฆ่าหนอนเอาไว้ก่อนป้องกันนะครับถ้ามัน ขึ้นมาแล้วเอาบ่อยู่ก็คือจบนะครับ เติมอีก การพ่นก็ใส่รองเท้า safety นะครับ รองเท้าบูท safety นะครับเพื่อป้องกัน ครับ ป้องกันสารเคมีนะครับ จำเป็นนะครับเราต้องใส่นะครับกันบ่ใส่ก็คือจบนะครับ ต้องจำเป็นต้องฆ่านะ เกิดมาฆ่า ครับมาเบิ่งฉีดพ่นครับต้นข้าวโพดกำลังขึ้นยังบ่หมดครับกำลังขึ้นประมาณ 30-40% นะครับแต่เราก็ต้องควบคุม นะครับอะไรไปก่อนนะครับนี่ พ่นลงดินเลยครับ ทั้งใบทั้งดิน นะครับ อะบามิกตินนะครับ ขึ้นไปก็เจอเม็ดข้าวโพด ครับเดี๋ยวเหยียบไปก่อน ครับ นะครับขึ้นมาประมาณนี้ครับ 30-40% ครับงอกยังมาหอด 100% นะครับ มันเริ่มงอกแต่ว่าฝั่งพุ่นเริ่มงอกเลยครับ ฝั่งพุ่นเริ่มงอกแล้ว งอกลายอยู่ เป็นแถวเป็นแถวนะครับ นี่ก็เริ่มงอก พ่นยาป้องกันหนอน ฆ่าหนอนฆ่าแมลง นะครับ ครับ ขึ้นแน่บ่ขึ้นแน่นะเพราะว่าเพิ่งปลูกได้7 มื้อครับ ปลูกเมื่อวันที่3 มกรานะวันนี้วันที่10 มกรานะครับ นี่ก็ระบบน้ำนะครับ ที่แจ้งที่ ให้เบิ่งมาคลิปก่อนนะครับ สายเมนแล้วก็ต่อสายยางครับ แล้วก็ใส่สปริงเกอร์ลาก นะครับสำหรับขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณในไลน์ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้บายตึกเชียร์ Channel ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะได้ดูว่า ขึ้น 100% จะเป็นลักษณะใดนะครับเนาะ คลิปนี้กับซ้ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ